มาดูอีกหนึ่งเรื่องกันกรณีที่ทางกัมพูชานะคะว่าเข้ามาลักลอบวางระเบิดแสวงเครื่องบริเวณปราสาทตาควายหลายคนก็น่าจะจำกันได้ตอนนี้ตรวจพิสูจน์พบออกมาแล้วนะคะว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็เปิดเผยว่ากองทัพนะคะพิสูจน์ระเบิดแสวงเครื่องที่พบใกล้ปราสาทตาควายเป็นของกัมพูชาจริงๆค่ะสั่งเก็บหลักฐานมอบให้กระทรวงการต่างประเทศในเรื่องของการประท้วงต่อไปด้วย
โดยเรื่องนี้ครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงกรณีการตรวจพบว่าทหารกัมพูชาเนี่ยได้ลักลอบเข้ามาวางระเบิดแสวงเครื่องบริเวณปราสาทตาควายที่จังหวัดสุรินทร์ได้รับรายงานแล้วครับจากการตรวจสอบพบว่าเป็นระเบิดลูกคอแสวงเครื่องซึ่งได้มีการพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นระเบิดของทางกัมพูชาจริงนะครับมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าทหารกัมพูชาเนี่ยได้ลอบเข้ามาวางระเบิดแม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะแสดงความตั้งใจว่าจะมีการพูดคุยกับทหารกัมพูชาแล้วแต่ทหารกัมพูชาก็ไม่มีวินัยยั่วยุโดยตลอดจึงได้มีการสั่งการให้เก็บหลักฐานและประท้วงผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงการให้ทหารเนี่ยออกลาดตระเวนตรวจสอบเส้นทางต่างๆบริเวณชายแดนหากพบว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามาลอบวางระเบิดจริงให้จัดการได้ทันทีครับ
ค่ะส่วนสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ชายแดนเพราะว่ากระทรวงกลาโหมปฏิบัติตามพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม 2551 และได้มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบ.เหล่าทัพและแม่ทัพภาคทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยจึงขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวลนะคะ
และก็สำหรับสถานการณ์ชายแดนภาคใต้บ้างนะครับที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลในขณะนี้กลับมาไม่สงบอีกครั้งหนึ่งนะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์ซึ่งตรงกับวันชาติมาเลเซียโดยกลุ่มผู้ก่อเหตุมักจะถือวันนี้เป็นวันสำคัญในการปฏิบัติการอีกทั้งยังได้มีการเน้นย้ำแม่ทัพภาคที่ 4 และกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าให้เข้มงวดดูแลเรื่องของความไม่สงบตรงนี้ให้เรียบร้อยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นกรณีที่ทางกองทัพพิสูจน์ระเบิดแสวงเครื่องที่ได้พบที่ใกล้ปราสาทตาควายแล้วก็ยืนยันนะคะว่าเป็นของกัมพูชาจริงๆนะคะ